ครับสวัสดีครับมาดูงานเดินเหล็กคานนะครับ ตอนนี้เหล็กคานก็เป็นเหล็ก ดี บี นะครับเหล็ก ดี บี คือเหล็กข้ออ้อย สิบหกมิลนะครับข้างบนสามเส้นล่างสามเส้นนะครับ เสาเป็นเหล็ก ดี บี สิบสองนะครับ ตัวนี้ใช้คานห้าสิบนะครับคานสูงเทปูนเสร็จคอนกรีตอมเบ็ดเสร็จห้าสิบเซน นะครับ มีคานก็เดินไปหลายตัวแล้วเหลืออยู่สี่ สี่ตัวตัวยาวสี่ตัวนะครับ ด้านนี้ความยาวยี่สิบเมตรนะครับ ยี่สิบเมตร ลักษณะการเดินเหล็กนะครับก็จะงอ ปลายเหล็กเนี้ยนะครับ งอปลายเหล็กเกี่ยวกันอยู่ในในเสาในในเสาเวลาเทปูน คอนกรีตก็จะอมอยู่ประมาณสองเซนถึงหนึ่งนิ้วนะครับ ระยะการวางปลอกก็ วางปลอกที่สิบห้าเซนนะครับห้าเซนวางช่วงช่วงช่วงไว้ นะครับผูกเหล็กนะครับ ผูกลวด นะครับ การตีตุ๊กตานะครับตีตุ๊กตาใต้ท้องคานก็จะตีแบบนี้นะครับใช้ไม้ค้ำ สองข้างนะครับ แล้วก็วางด้วยแผ่นไม้หน้าแปดรับใต้ท้องคาน นะครับก็จะวิ่งยาวตลอดไปนะครับวิ่งยาวตลอดแล้วถึงรอยเหล็กอีกทีนึงนะครับ นี่คือลักษณะของการ ขึ้นงานเหล็กโครงสร้างนะครับ มาดูการย่นล่นระยะของ ระเบียงด้านหน้านะครับ การตีตุ๊กตาก็ใช้ค้อนปอนนะครับตีอันนี้ลดระเบียงด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะลดระเบียง นะครับ ใช้เหล็กลดก็ประมาณนี้นะครับเหล็กสอดเข้าไปในคาน สอดเข้าไปในคานก็ลึกประมาณเมตร ประมาณเมตรนิดๆนะครับเมตรสิบเมตรยี่สิบได้นะครับยาวไป นะครับเสียบลงมาแล้วตรงนี้ลดลงมาสิบเซนนะครับ ระหว่างระเบียงด้านหน้ากับ ในตัวบ้านก็จะห่างกันสิบเซนนะครับ ระยะการทาบเหล็กนะครับ ตัวนี้เหล็กงอเสร็จก็จะทาบ ยาว นะครับอันนี้ผมผมทาบยาวไปประมาณ เมตรแปดสิบนะครับ ทาบยาวความเข้าไปเสียบเข้าไปในคานมาลึกเมตรแปดสิบ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ปกติการทาบเหล็กตัวนี้มันก็จะทาบอยู่ประมาณ หกสิบเท่านะครับหกสิบเท่าของหน้าตัด หน้าตัด ของของเหล็ก นะครับหกสิบเท่าก็ประมาณ อย่างสองหกสิบสองประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ทาบเหล็กประมาณเมตรหนึ่ง นี่ก็ทาบ นะครับเวลาทาบก็สลับบนล่างนะครับทาบฝั่งนี้ ตัวนึงแล้วก็ทาบปลายฝั่งนู้นนะครับสลับ สลับเหล็กบนล่างกัน นะครับ นี่คือระยะการทาบเหล็ก นะครับ เดี๋ยวไอ้ตำแหน่งการวางแผ่นพื้นนะครับเดี๋ยวผมมา ใส่เหล็กเสริมพิเศษอีกทีนึงนะครับว่าจะช่วยรับแผ่นพื้นได้ มากน้อยขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ คานห้องนี้มันก็จะยาวประมาณสี่เมตรห้าสิบนะครับสี่เมตรห้าสิบเดี๋ยวต้องใช้เสริมพิเศษช่วย นะครับเสริมพิเศษช่วยอีกทีนึง นะครับนี่คือ การวางเหล็กตั้งตุ๊กตานะครับ โอเคครับดูคร่าวๆของการ ตั้งตุ๊กตาเดินเดินเหล็กประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ